สวัสดีนะคะ ชาวธาตุดินนะพฤษภกันย์มังกรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอนะเอ่อดวงของคุณนะคะ การงานการเงินสุขภาพความรักนะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะซึ่งชาวธาตุดินนะพฤษภกันย์มังกรนะคะ ชีวิตของคุณเนาะในปักนี้นะคะนะเออไพ่ของคุณนี้ได้ไพ่แบบร่าเริงแจ่มใสเสียสละแล้วก็พินาศนะคะ จริงๆแอนมองว่าธาตุดินน่ะคือคุณน่าจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หลายๆอย่างนะคะ ในปักนี้เนาะแล้วก็อาจจะมีบางเรื่องนะคะ ที่คุณเสียสละเนาะตัวเองนะคะ เพื่อให้สิ่งสิ่งนั้นแบบมันดีขึ้นนะ แล้วก็จริงๆไพ่แนะนำว่าปักเนี้ยควรจะทำบุญนะคะ ให้กับคนพิการเนาะคนยากไร้นะคะ ที่เขาอาจจะไม่มีบ้านไม่มีที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งทำให้ชีวิตคุณเนี่ยเป็นอะไรที่น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมที่เป็นอยู่ได้นะคะสำหรับชาวธาตุดินเนาะซึ่งเรื่องหลักๆนะคะของคุณนะในปักนี้นะคะที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนาะตรงนี้นะคะ จริงๆไพ่บอกว่าอย่าไว้ใจใครมากนะคะ ในปักนี้เนาะบางคนที่คุณรู้สึกว่าเออเขาอาจจะแบบดีอาจจะรู้จักเขาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ดีหรือว่า ไม่ได้เป็นคนในแบบที่คุณคิดก็ได้นะ ตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะ แล้วก็หากใครก็ตามที่มีการวางแผนบางอย่างนะคะ อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จนะในปักนี้นะคะ มีโอกาสเนาะที่ธาตุดินนะคะ หากใครก็ตามที่รองานพิเศษหรือว่ารอการเรียกสัมภาษณ์งานใหม่ๆ มีโอกาสเนาะที่คุณจะได้งานนะคะ แล้วก็ไพ่เนี่ยจริงๆอ่ะสาเหตุที่ตัวคุณเองไม่ประสบความสำเร็จในบางเรื่องที่คุณแบบคิดวางแผนไว้มันเป็นเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ย อาจจะวางแผนดีไม่มากพอนะคะนะ ตรงนี้เนาะเออแล้วก็มันยังไม่ได้เป็นเวลาที่ถูกต้องด้วยแหละที่คุณจะประสบความสำเร็จนะตอนนี้นะคะ มันก็เลยทำให้แบบสิ่งที่คุณทำอาจจะมีปัญหาบางอย่างเข้ามาได้เนาะแล้วก็บางเรื่องนะคะที่เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ อาจจะกังวลมากเกินไปหน่อยเนาะเอ่อบางเรื่องนะคะ เช่นคุณอาจจะคิดกังวลในในในเรื่องเงินว่ามันจะต้องมีปัญหาแน่เลย มันจะต้องไม่ดี ซึ่งจริงๆอ่ะไพ่กำลังบอกว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะคือคุณอาจจะแบบคิดมากไปกังวลมากไปนะคะ ซึ่งผลลัพธ์มันไม่ได้เป็นไปแบบที่คุณกังวลตรงนั้นมากนะคะนะ แล้วก็มีโอกาสเนาะที่ในบางคนอาจจะมีการได้บ้านใหม่นะคะ ย้ายไปอยู่ ที่ทำงานใหม่ๆนะคะ ย้ายเข้าบ้านใหม่เนาะหรือว่าอาจจะมีความคิดอะไรบางอย่างใหม่ๆนะคะ เกิดขึ้นนะในชีวิตของคุณโดยเฉพาะเรื่องการงานนะ เพราะว่าไพ่ประจำตัวคุณนะคะ ในปักนี้เนาะคุณได้ไพ่เด็กไม้นะ จริงๆเป็นเรื่องของงานเลยนะคะ ที่ค่อนข้างเด่นมากนะสำหรับธาตุดินนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองแอนมองว่าอาจจะมีลักษณะของความที่จะเป็นธาตุไฟเข้ามาผสมนะในปักนี้นะคะ อาจจะมีความคิดไอเดียอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ เออในชีวิตของคุณนะ อาจจะเป็นเรื่องงานงานเสริมอะไรเงี้ยได้เนาะ หรืออาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาที่เขาก็เป็นลักษณะของคนที่อาจจะมีความคิดไอเดีย เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วทำให้คุณแบบเกิดไอเดียคล้ายๆกันกับเขาได้ด้วยเช่นกันนะตรงนี้นะคะ บางคนเนี่ยเหมือนที่บอกได้มีการเริ่มต้นงานใหม่จริงๆเนาะเอออาจจะลาออกจากที่เก่าไปทำงานที่ใหม่อะไรเงี้ยได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีไอเดียนะคะ ในเรื่องของงานเสริมบางอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะสำหรับชาวธาตุดินแล้วมันเป็นอะไรที่ตัวคุณเองน่าจะค่อนข้าง active หรือว่าสนใจสิ่งสิ่งนั้นอยากที่จะเรียนรู้นะคะ อยากที่จะลองดูเนาะว่ามันจะแบบดีมากแค่ไหนอะไรเงี้ยได้เนาะมาดูกันอีกนะคะสำหรับชาวธาตุดินเนาะพฤษภกันย์มังกรนะคะนะว่า เอ่อชีวิตของคุณนะคะ จริงๆแอนมองว่าชาวธาตุดินเองอะปักนี้เป็นปักที่ตัวคุณเองน่าจะได้มีการเรียนรู้นะเออน่าจะมีความเข้าใจนะคะ ชีวิตมากขึ้นไพ่มันขึ้น surrender เนาะคือคุณอาจจะผ่านอะไรมาเยอะมากๆเนาะผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคในชีวิตมาเยอะมากๆนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยที่คุณผ่านมามันเป็นอะไรที่ตัวคุณเองน่าจะมีการเรียนรู้และปักนี้เป็นปักที่คุณน่าจะแบบ หลังจากที่ได้มีการหยุดพักและมีการเรียนรู้เกิดขึ้นเนี่ย คุณมีความเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะสำหรับชาวธาตุดินเนาะตรงนี้นะคะที่ขึ้นมานะ มาดูการสำหรับชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรเนาะเอ่อ ในเรื่องของ งานนะคะสำหรับชาวธาตุดินเนาะตรงนี้นะคะ มาดูกันสำหรับธาตุดินคุณได้ไพ่ The Star เนาะ Hangman แล้วก็ Justice ใครก็ตามที่รอคอยงานอยู่ อาจจะว่างงานมานานเนาะมีโอกาสนะคะที่คุณจะได้งานจริงๆนะ ตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะไพ่ Justice เนาะคือจริงๆอ่ะชาวธาตุดินคุณอาจจะมีปัญหาบางอย่างเข้ามาในชีวิตเนาะซึ่งมันเป็นลักษณะของวิบากกรรมบางอย่างนะคะ ที่คุณได้เจอนะ ซึ่งแอนมองว่าตั้งแต่เดือนกุมภามันมีการแบบผ่านพ้นไปแล้วแหละนะคะ ชีวิตคุณแบบกำลังจะดีขึ้นนะ ในเรื่องของการงานนะคะ ตรงนี้เนาะที่ขึ้นมานะ สิ่งดีๆที่คุณทำไว้มันจะถูกตัดสินนะคะ ให้ได้เจอกับสิ่งที่ดีเนาะคนที่ดีนะคะนะ หรือว่าได้งานที่ดีด้วยเช่นกันนะ สำหรับธาตุดินนะคะ ใครก็ตามที่อยู่ในลักษณะงานที่ตัวคุณเองรู้สึก เหนื่อยรู้สึกอึดอัด หรือว่ารู้สึกแบบเออมันอาจจะมีปัญหาบางอย่างค้างคามานานในเรื่องของงานอะไรก็ตามตรงเนี้ย คือแอนมองว่าคุณอาจจะมีการตัดสินใจบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของงาน เช่นบางคนอาจจะออกจากงานนะ ไปหางานใหม่ไปเริ่มต้นงานใหม่นะคะ ตรงนี้ได้เนาะเออหรือว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าเออมันไม่ได้ยุติธรรมเนาะในเรื่องของงานนะคะ ที่คุณผ่านมา ปักนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ในสิ่งสิ่งนั้นเนาะที่คุณรู้สึกแบบเออไม่ยุติธรรมกับคุณเลยอะไรเงี้ยได้นะ แต่ว่าสำหรับธาตุดินแอนมองว่าตัวคุณเองน่าจะค่อนข้างมีความ เบื่อหน่ายนะคะ ในงานที่คุณทำอยู่ได้เนาะตรงนี้นะคะนะเออซึ่งมันเป็นอะไรที่คุณแบบใช้ความอดทนมากๆเนาะกับการทำตัวนี้ ซึ่งบางคนเป็นลักษณะที่แบบอาจจะทนไม่ไหวแล้วโอเค ไม่อยากทำต่อแล้วตัดสินใจบางอย่างเกิดขึ้นนะคะนะสำหรับธาตุดินเนาะก็จะประมาณนี้ได้นะ การงานมาดูการการเงินนะคะ จริงๆธาตุดินการเงินของคุณค่อนข้างโอเคนะ ใช้จ่ายเงินแบบ ได้ชิลๆนะคะ เพราะไพ่มันขึ้นเก้าเหรียญด้วยเนาะอืมมีโอกาสนะคะ ที่ตัวคุณเองอาจจะมีการเอาเงินไปทำบุญหรือว่าบริจาคช่วยเหลือคนอื่นได้เนาะมีการเอาเงินไปซื้อของนะคะ ที่ตัวคุณเองแบบชอบสนใจอยากได้เนาะเด็กถ้วยนะคะ ตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะอาหารก็ได้นะ ที่คุณอาจจะชอบกินหรือเสียเงินไปกับเรื่องอาหารเยอะก็ได้เนาะแต่แอนมองว่าคุณน่าจะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของเงิน ต่อให้มีปัญหาก็มีคนที่เขาสามารถเข้ามาช่วยเหลือคุณได้นะคะ ตรงนี้เนาะที่ขึ้นมานะสำหรับธาตุดินเนาะอืมเพราะว่าเป็นธาตุที่ชอบความมั่นคงอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นคุณก็จะเป็นอะไรที่แบบคือเรื่องการเงินคุณจะค่อนข้างมีความมั่นคงระดับหนึ่งอยู่แล้ว ไม่อยากให้ตัวเองแบบต้องเป็นภาระเรื่องเงินกับใครอะไรประมาณนี้นะคะนะสุขภาพเนาะสำหรับธาตุดินจริงๆค่อนข้างแข็งแรงเนาะแล้วก็อาจจะแบบมีแรง active มากๆด้วยนะคะ ในการทำงานเนาะแต่ก็ให้ระวังนะสำหรับธาตุดินนะคะ คือคุณเป็นคนที่อาจจะทำอะไรแบบเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะทำให้เกิดภาวะสุขภาพจากสิ่งที่คุณทำเดิมๆซ้ำๆตรงนั้นได้เนาะระวังปวดหลังออฟฟิศซินโดรมปวดแขน ปวดขา ข้อข้อแขน ข้อเท้าข้อแขน ข้อขาได้นะคะ ตรงนี้เนาะให้ระวังอาจจะต้องแบบเปลี่ยนอิริยาบถบ้างเนาะหาใครก็ตามที่แบบนั่งดูคอมพิวเตอร์นานๆหรือว่านั่งทำงานหน้าจออะไรเงี้ยอาจจะต้องเปลี่ยนเนาะเอออาจจะบิดขี้เกียจหรือว่าแบบมีการเดินอะไรบ้างตรงนี้เนาะหรือใครก็ตามที่แบบทำงานที่ค่อนข้าง active อาจจะต้องเดินทางอาจจะต้องแบบ ไปนู่นมานี่หรือบางคนทำอาชีพแบบต้องยกของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออแล้วมันทำเดิมๆซ้ำๆอ่ะก็อาจจะเกิดปัญหาสุขภาพจากตรงนั้นได้ด้วยเช่นกันทั้งๆที่จริงๆอ่ะไพ่เจ็ดไม้ขึ้นก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้วแล้วก็ active นะคะแต่ด้วยความที่มันแบบ active มากไปทำงานเดิมๆซ้ำมากไปก็มีโอกาสนะคะที่อาจจะเกิดปัญหาจากสิ่งที่คุณทำเดิมๆซ้ำๆตรงนี้แหละได้นะคะสำหรับธาตุดินเนาะ มาดูความรักกันนะคะสำหรับความรักคนโสดนะธาตุดินนะคะคุณได้ไพ่ Hierophant เนาะ Queen ทู Queen ไม่ใช่สีอะไรอ่ะอ่า King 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 เหรียญแล้วก็ Queen เหรียญนะคะตรงนี้ที่ขึ้นมานะสำหรับธาตุดิน จริงๆความรักคนโสดอะบางคนแบบมีการไปอธิษฐานขอพรขอให้เจอคู่นะเออแบบขอให้เจอคู่ขอให้เจอคนที่ใช่ขอให้เจอคนที่ศีลเสมอกัน มีโอกาสนะคะที่จะได้รับคนในแบบที่คุณไปขอคำอธิษฐานขอพรมานะ เพราะไพ่มันขึ้น Have Faith นะคะ ได้เจอคู่นะ ได้เจอคนที่ใช่ ได้เจอคนที่บุญสัมพันธ์กัน ศีลเสมอกัน เป็นคนที่เหมือนกัน คล้ายกัน ความคิดทัศนคติ การใช้ชีวิตเหมือนเหมือนกันตรงนี้เนาะ เพราะคิงเหรียญนะคะ กับควีนเหรียญหันหน้าเข้าหากันมาด้วยไพ่ Hierophant ด้วย มีโอกาสที่ปักนี้ธาตุดิน คนโสดจะเจอคู่แบบสูงมากนะ Have Faith ขึ้นมาด้วยเนาะ เป็นคู่บุญสัมพันธ์กันนะคะ ยังไงก็แบบต้องได้มาเจอกัน ซึ่งบางคนเหมือนที่บอกคือคุณอาจจะไปขอพรมาแล้วก็ได้มานะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการตรงนี้เนาะ ส่วนบางคนถ้าเกิดว่ายังไม่เข้ามาจริงๆแอนมองว่าก็มีโอกาสที่อาจจะเข้ามานะคะ ในเดือนพฤษภาคมปีนี้นะ สำหรับธาตุดินนะคะ เออ มีโอกาสเนาะที่คุณจะได้เจอคู่นะ อืม นะคะ ซึ่งเป็นคนราศีพฤษภก็ได้นะ เป็นคนที่เป็นธาตุดินเหมือนกับคุณก็ได้นะคะ เป็นคนแบบนิ่ง เอ่อ เป็นผู้ใหญ่นะคะ สนใจในเรื่องการงานการเงินความมั่นคงของชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงยากรักใครรักจริง เออ สายเปย์นะคะนะ ชอบดูแล take care อะไรอย่างเงี้ย เออ อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็เป็นคนดี คนที่มีความเท่าๆกันในหลายๆเรื่องนะคะ ตรงนี้เนาะที่ขึ้นมานะ สำหรับคนโสดก็ยินดีด้วยนะคะ ขอให้แบบเจอคู่นะ เออ สำหรับคนมีคู่นะคะ ไพ่ที่คุณได้เนาะ เป็นไพ่ Secret นะคะ ไม่คุณก็คู่อาจจะมีความลับบางอย่างนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็ให้ดูให้ดีนะ สำหรับธาตุดินนะคะ คนมีคู่เนาะ เพราะว่าจริงๆแอนมองว่าธาตุดินน่ะ คนมีคู่อ่ะ คู่ของคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีโอกาสนะคะ ที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้นะ อืม ตรงนี้นะคะที่ขึ้นมาเนาะ เพราะไพ่ขึ้น Secret อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาทางฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้ ที่เขาก็อาจจะไม่ได้บอกคุณว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาทางฝั่งเขา หรือตัวคุณเองก็ไม่ได้บอกคู่ว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาทางฝั่งคู่ของคุณตรงนี้นะคะนะ แล้วก็ให้ระวังเนาะ ในบางคนน่ะ เป็นลักษณะที่คุณกับคู่อ่ะ อาจจะมีเรื่องให้ต้องอยู่ห่างกันนะ เอ่อ อาจจะเป็นลักษณะที่ตัวคุณได้งานใหม่นะคะ ต้องอยู่ห่างกันจากคู่ หรือว่าเป็นงานที่ต้องเดินทางอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นลักษณะที่มันจะมีความหึงหวงกันเกิดขึ้นนะคะ เออ มันเลยพอมันมีการหึงหวงกันเกิดขึ้นเนี่ย แล้วมันเป็นลักษณะที่อยู่ห่างกันด้วย มีโอกาสนะคะ ที่พอห่างกันไปแล้วอ่ะ จะห่างกันไปเลยนะ แล้วก็ อาจจะเขาเรียกว่า จบความสัมพันธ์ไปได้ด้วยนะคะนะ เพราะฉะนั้นให้ระวังเนาะคนธาตุดินนะคะ คือให้มีเหตุผลนะ อย่าขี้หึงขี้หวงมากเกินไปนะคะ ตรงนี้เนาะ เพราะมันมีโอกาสเนาะที่ ความสัมพันธ์น่ะมันอาจจะมีปัญหากันเกิดขึ้นได้นะคะ จากคำพูดนะคะ จากการกระทำบางอย่างนะคะ ตรง ตรงนี้นะ แล้วมันทำให้แบบอาจจะมีระยะทางที่ห่างกันมีช่องว่างเข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วทำให้คุณกับคู่แบบห่างกันไปจนสุดท้ายแบบอาจจะจบกันได้นะคะนะเออนะ ได้สองกรณีนะ กรณีแรกแบบมีคนใหม่ๆเข้ามา แล้วก็อาจจะมีการไปรับรู้เกิดขึ้นว่าแบบเออมันมีคนใหม่เข้ามาฝั่งใดฝั่งหนึ่งเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะแล้วก็ห่างกัน หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะที่คุณไม่คุณก็คู่ต้องแบบมีการย้ายงานเปลี่ยนแปลงงานหรือมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามาแล้วแบบทำให้ต้องห่างกันแล้วแบบพอห่างกันแล้วทะเลาะกันมีความไม่เข้าใจกันหึงหวงกันจนสุดท้ายมันจบกันจริงๆเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังเนาะประคับประคองนะคะให้มีความสม่ำเสมออดทนนะตรงนี้เพราะจริงๆความสัมพันธ์ของคุณแล้วเขามันยังมีความเป็นคู่กันอยู่เนาะแต่ว่าอาจจะไม่ได้หวานหรือหวือหวามากขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วไงมันก็เลยเรื่อยๆนะคะเลยทำให้อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบเนี่ยพอมีคนใหม่เข้ามาแล้วก็รู้สึกเออมันสดชื่นเนาะก็อาจจะแบบทะเลถลายไปได้นะก็ให้ระวังนะคะใช้เหตุผลในการพูดคุยกันเยอะๆนะสำหรับธาตุดินนะคะนะเออ ก็จบไปแล้วนะคะมาดูคำแนะนำกันสำหรับธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรเนาะ อ๋อจริงๆแอนมองว่าสำหรับคนธาตุดินน่ะคือปักเนี้ยจะเป็นปักที่ตัวคุณเองจะปลดปล่อยพลังงานนะคะที่ไม่ดีออกไปเนาะทั้งหมดเลยนะคะคุณจะแบบมีการ reset ชีวิตใหม่ในหลายๆเรื่องนะคะหากใครก็ตามที่เจอความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดีหรือว่าเป็นพลังงานที่แบบอาจจะมากระทบตัวคุณในบางเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องความรักหรือการเงินเองก็ตามตรงเนี้ยคือแอนมองว่าคุณจะมีการปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะมันจะมีความเข้าใจมากขึ้นเนาะมันจะได้รับการเยียวยาจิตใจมากขึ้นและแอนมองว่าคุณจะมีการเปิดรับต้อนรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมนะสำหรับธาตุดินนะคะนะเออในปักนี้เนาะก็จบไปแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกการติดตามนะอาจจะตรงไม่ตรงหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าไปซีเรียสนะถือว่ามาดูกันสนุกสนุกอัปเดตนะคะก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย